ฉากนี้เชิญท่านผู้มีเกียรติพบกับดาว ร้าย สมิงนกร จากเมืองโคราช ราชาเครื่องแต่งกาย อาจารย์น้องมอสยอดขุนพล ยกให้เป็นชั้นครู ระดับเมืองโคราช เสียงเด็ดต้องน้องมอสยอดขุนพล รับบทบาทเป็นก้องฤทธิ์ ออกแล้วครับไอตัวยียวนกวนประสาท ถ้าทีมเราไม่มีเขาไม่ได้ครับ เพราะจะไม่มีใครแบกเสาเวที
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาฟังกันก่อน มาฟังสุนทร ผมเอ่ยอ้างฮะ ปุ๋ย
ว้าว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวด่านขุนทดทุกท่าน
เฮ้ยเจ้า
ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องแต่มีไอตัวนี้อยู่บอกเลยสนุกแน่ๆ
เดี๋ยวฝนก็หยุดนะ
อีกทั้งเพลงรบแค่วคงเฮ้ยทั้งเพลงกระบี่ตีกระบอง และฉันยังรู้จักช่องหลบหลีก รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีก แม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นหาง รู้จักทางก็เป็นทางแต่พอรับหลังฉันก็ขยิกขยิกฉันชอบแม่สาวสมัยใหม่อะ อะไรที่แม่ชอบใส่ละพลาสติก เฮ้ยเอาพลาสติก มาทำกระโปรงแถมเขียนคิ้วโกงด้วยดินสอ แม่ผัดหน้าเสียจนละออและแถมยังหัวรอละหน้ายิกหน้ายิกหัวรอหน้ายิกฉันอยากจะได้นี่แหละนิสัยละของฉัน เฉพาะเวทีฮะตรงฮะริอะเท่านั้นฮะเลฮะและฮะกะฮะบ้านจะฉีก หญิงใดมีจิตคิดรักตัวโกงหญิงใดมีจิตคิดรักตัวโกง ติดต่อฮะโดยตรงฮะได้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 อีกฮะได้อีกเฮ้อ
พบกับความยี่ยวนกวนประสาทจากดาวร้ายน้องมอสยอดขุนพล รับบทบาทเป็นก้องฤทธิ์ ไอ้หนุ่มยี่ยวนกวนประสาทแห่งหมู่บ้าน กับในท้องเรื่องอกธรณี
เมื่อสักครู่นี้
ว้าว
ไอ้ตัวโกงคนแรกมันหัวเราะไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยแบบไม่มีเหตุผลใครจะทำไม
หัวเราะทำไม
หัวเราะแบบไม่มีเหตุผล
ว้าว
ฉันเห็นกล้องเด็ดกล้องเด็ดผู้นี้ มีลูกพี่อยู่คนหนึ่งน่ะคือคุณวรพจน์ทุกวันนี้ฉันเป็นนักเลงแห่งหมู่บ้านบ้านอะไรวะบ้านนี้บ้านอะไรวะ บ้านเก่าหรือหรือหรือจงกอใช่ปะ
บ้านเก่าครับ วัดจงกอบ้านเก่า
ไม่เคยมาที่นี่ไม่ใช่คนด่านคุณโทษเว้เป็นคนอังเว้เป็นคนอัง อ้าวไม่เล่นด้วย <laughs> อังนะจ๊ะ <laughs> ทุกวันนี้มีลูกพี่คอยคำสั่งกำกับอยู่ถ้าฉันไม่ได้ลูกพี่ทุกวันนี้ฉันก็ไม่ได้เป็นถึงลูกน้องของคุณพี่คุณวรพจน์วันนี้ได้ข่าวว่างานวัดเขามีงานรำวงจะไปหาเต้นกวนส้นตีนเขาสักหน่อย
เอาไปแล้ว ความยียวนกวนประสาทครับ